สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะพามาชมบ้านหลังเล็กๆนะครับ อ่า ซึ่ง ก็ทำแบบ กันเองนะครับ ทำ ยามว่างๆก็ภาวะ มีเวลาก็ปีกมาทำเอาจากงานนะครับ อันนี้ก็กำลัง ก่อบล็อกนะครับ อันนี้มันความสูงมันสามเมตรสามสิบที่ยังไงเนี่ยประมาณนี้ครับ อ่าอันนี้ก็ทำเองทั้งหลังนะครับแต่ว่าผมจะกั้นห้องแค่เล็กๆช่องเดียว กั้นเป็นสองห้องนะครับ อันสำหรับตรงนั้นก็จะไว้เก็บของก็กะว่าจะใช้เป็นเมทัลชีทนะครับ มากั้นฝาเอาเลย ครับ เดี๋ยวผมพาชม นะครับ รอบๆบ้านก่อนนะครับ ชมรอบบ้านอันนี้ ถ้ายกเป็นเพลิงหมาแหงนธรรมดาทั่วไป อ่านะครับ ก็ ก่อขึ้นไปนะครับก็ก็เทคานนะครับใส่หน้าต่าง ใส่หน้าต่างก็ประมาณนี้ ตรงส่วนนี้มัน สูงไป ผมก็ว่าจะไม่ก่อขึ้นนะจะใช้เป็นเมทัลชีตปิดเอาเลย ก็ประมาณนี้ครับไม่อะไรมาก เอาแบบง่ายๆไป ครับ อันนี้ก็เหลือฉาบ ฉาบแล้วก็ ปิดด้านข้างครับจะใช้เป็นเมทัลชีตเอาเลยข้างบน ครับคือถ้าใช้คนก่อมันก็กินเวลาไปอีกหลายวัน อ่าก็เลยกะว่าเอาง่ายๆนะครับ วาง เมทัลชีตเอาเลยเดี๋ยวพาดูในห้องนะครับอันนี้จะเป็น อ่าหน้ากว้างมันจะสามเมตร สามเมตรนะครับด้านลึกลงมาก็เป็นห้องขนาด สามเมตรสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ สองห้อง ครับ พาชมด้านในนะครับก็ถือว่ากระทัดรัดอยู่นะครับ เหมาะ ทำเองมันก็จะเซฟต้นทุนได้นะครับ โครงหลังคาผมก็เชื่อมเองนะครับทำเอง ค่อยๆทำไปครับคือไม่ได้ใช้เหล็กใหญ่นะผมใช้เหล็กเล็กๆนะครับใช้เหล็กเล็ก ตอนแรกกะว่าจะทำแค่ตรงนี้ แต่พอดีโครงมันมีไอ้เสามันตั้งไว้แล้ว ก็เลยเอาเต็มสำหรับตรงนี้จะใช้เป็นเมทัลชีตมุงไอ้กั้นฝาเอา นะครับ ก็จะ ครับ ง่ายๆค่อยทำไปทีละสเต็ปนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ พาชมห้องนี้สักนิด นะครับ ก็คือทุกอย่างนะครับทำเองบ้านๆเอาศึกษาเอา ก็คือมันจะมีช่างจ้างช่างที่เขาเป็นงานสักคนนะครับมาช่วยประคอง พาทำ ครับ อันนี้ก็ วางคานวางหน้าต่างนะครับ หน้าต่างก็ซื้อแบบสำเร็จมาเลยนะครับ มันจะง่ายดี สมัยนี้มันจะสะดวกขึ้น เป็นวงกบอลูมิเนียมเป็นชุดมาเลย ประตูผมใช้เป็น พี วี ซี นะครับ เป็น บาน พี วี ซี บานทึบ นะครับ ก็ถ้าใช้เป็นไม้มันก็จะต้องมานั่งเซาะนั่งเหลา <laughs> ผมเคยติดแล้วมัน กินเวลาไปเพราะเราไม่ไม่ได้ช่างมืออาชีพนะครับ มันก็ เอาแบบที่มัน ประหยัดเวลา ประหยัดแรงงานลงมาได้ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ บ้าน หลังเล็กๆถ้าคิดว่าทำแค่สองห้อง ใช้เสาหกต้น ก็พอ นะครับ อันนี้โครงเดิม มันสูงครับแต่ว่าเสามันมีอยู่แล้วครับก็นี้ ก็เลยต้องมาต่อเติมทำเอานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ทำไว้เป็นโรงเก็บของแหละครับไม่ได้อะไรว่า กะว่าจะทำเป็นเก็บของแต่อันนี้ก็เป็นห้องนอนได้เลยเป็นตัวบ้านได้เลยครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็ค่ำแล้วเลิกงานยามเย็นนะครับเลย ว่างๆก็มา พาชมเพื่อใครคิดกำลังจะสร้าง บ้าน หลังเล็กๆไว้อยู่นะครับ ก็ประหยัดได้ ถือว่าเซฟอยู่นะครับแต่ถ้าจ้างผมว่ามันน่าจะหลักแสนนะนะเห็นเขาจ้างผมอันนี้ อ่าผมว่ามันมันจะประหยัดมาประมาณครึ่งอะครับเพราะว่ามันประหยัดตรงเรื่องค่าแรงเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้จ้างแบบ จ้างช่างเขาเหมา แล้วก็ทำเป็นรายวันไป แต่งานงานโครงหลังคาผมว่างผมก็มาทำนะครับยาม ไม่ว่างผมก็ทิ้งไว้ก่อนเงี้ยถ้าคือทำไปเรื่อยๆไม่ได้เร่งอะไรครับ ก็ ครับประมาณนี้ ก็เหลือพื้นนะครับเทพื้นก็จะใช้เป็นเป็นรถมาเทเอาเลย ครับ ง่ายดีไม่ต้องมานั่งผสมปูนนะครับก็จะเกลี่ยปูนแค่นั้นเอง ก็ประมาณนี้ครับ ก็ ฝาก ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ มีอะไรใหม่ๆจะมานำเสนอ ครับมาเล่ามาแชร์สู่กันฟังก็ฝากไว้ด้วยครับประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ